เอาภูฟ้าภูฟ้าเป็นไรอ่ะ ช่วงนี้ช่อง YouTube ไม่ค่อยอัพคลิปเลย ไม่รู้ดิ ไม่ค่อยมีทุนทำคอนเทนต์อ่ะ แล้วทำไมไม่เปิดรับ donate ทาง True Money Wallet ล่ะ เพราะเปิด donate แล้วจะทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจแล้วเวลามีเงินเข้ามาก็จะแบบชื่นใจมากๆเลยนะครับผม ขอบคุณผู้สนับสนุนล่วงหน้านะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่มีช่องผมจะไปกันรอดไหมฮะ donate มาคนละสิบบาทยี่สิบบาทก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเครดิตให้ตอนต้นคลิป ขอบคุณครับ อ่ะเดี๋ยววะ โอเค โอเคนะผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม byk man ฮะวันนี้ก็แบบมาทำคลิปแบบ ลิ้นพันหมดแล้ว <laughs> อ่านี่ก็แบบหลังจากที่ห่างหายจากการทำ YouTube เป็นนานมากตามจริงมันมีคลิปแต่ว่าแบบผมผมดองคลิปครับยังยังไม่ได้อัพลงเลยฮะอ่ะสำหรับใครที่แบบถามแล้วก็มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของสเก็ตบอร์ดนะครับตามจริงผมเกริ่นไว้ก่อนนะผมก็ไม่ใช่คนที่รู้เยอะนะครับผมแต่ผมเห็นเนี่ยในคอมเมนต์ในช่องผมก็จะมีแบบว่าพี่ซื้อสเก็ตบอร์ดที่ไหนสเก็ตบอร์ดพี่ราคาเท่าไหร่ผมอยากซื้อสเก็ตบอร์ดราคาหลักร้อยมาเล่นดีไหมพี่แล้วสเก็ตบอร์ดดีๆราคาไม่แพงสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยซื้อได้ที่ไหนเดี๋ยวคลิปนี้มีบอกครับแล้วข้อแตกต่างระหว่างสเก็ตราคาหลักร้อยกับสเก็ตราคาหลักพันแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวผมจะบอกไว้ในคลิปนี้นะครับผมอ่ะก็ก่อนอื่นเลยแบบทุกคนที่แบบเห็นคลิปนี้ก็คือแบบต้องการที่จะตัดสินใจซื้อสเก็ตบอร์ดนะครับผมใครที่แบบตัดสินใจที่แบบจะซื้อสเก็ตบอร์ดราคาแบบจาก lazada ส่วนตัวผมไม่ค่อยที่จะแนะนำเท่าไหร่นะครับก็ใครที่ดูคลิปนี้นะผมแน่นอนฮะกำลังตัดสินใจเรื่องของการซื้อสเก็ตบอร์ดอยู่แน่นอนอ่ะแน่นอนเราพูดถึงสเก็ตราคาหลักร้อยก่อนเลยดีกว่านะครับผมในส่วนตัวผมเนี่ยสเก็ตบอร์ดราคาหลักร้อยเนี่ยที่ซื้อได้ตาม lazada Shopee อะไรอย่างงี้นะครับผมแนะนำว่าแบบอย่าซื้อเลยเพราะแบบมันไม่ค่อยดีนะครับผมเรื่องแบบของวัสดุพวกอะไรอย่างงี้นะแบบมันไม่ค่อยโอเคพวกแบบ truck มันก็ต้องมียางมีลูกปืนแล้วก็มีไม้นะผมถ้าใครแบบไม่รู้ว่าแบบมันไม่ดีขั้นไหนนะไปดูคลิปผมได้มีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมฝึก ออลลี่ อ่ะดีคลิปนี้ อ่าคลิปนี้คือผม ออลลี่ แบบไม่กี่ทีหักแล้วนะครับผมก็คือแบบไม้มันบางมากๆแล้วส่วน truck ก็คือแบบถ้าใครโชคดีหน่อยก็ได้ truck มาที่แบบว่ามันยังพอมีลูกยางที่แบบขันแล้วมันจะทำให้แบบ truck แข็งนะแต่บางอันก็คือแบบขันเข้าไปลึกๆเนี่ยยังไงมันก็อ่อนเหมือนเดิมซึ่งอันนั้นผมเคยเห็นน้องคนนึงในลานสเก็ตเป็นแบบนั้นครับผมผมถามน้องมาน้องก็บอกเออน้องซื้อจากเออแบบเว็บตัวแทนขายอะไรพวกนี้นะฮะแบบราคาแบบหลักร้อยวิธีสังเกตง่ายๆนะผมอันนี้แบบผมไม่ชัวร์นะเอาที่ผมแบบเคยเห็นมานะพวกแบบ truck ที่แบบยางมันไม่มียี่ห้อผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะยางเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองๆออกเหลืองๆอันนั้นคือเหมือนแบบยางไม่ดีนะอันนี้ผมผมไม่รู้นะถ้าเกิดว่าใครมีประสบการณ์หรือว่ามีอะไรมาแชร์ก็แชร์ไว้ที่ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเพราะว่าส่วนตัวผมไม่ได้เก่งนะเออเออมามามาแชร์กันแล้วส่วนเรื่อง truck ก็คือมันเป็น truck แบบเหล็กเหล็กเฉยๆอ่ะมันเป็นเหล็กแบบเรียกว่ายังไงมัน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 ก้องแก๊งอ่ะนะครับผมแล้วก็ส่วนล้อก็คือลูกปงลูกปืนถามว่าถ้าแบบฝึกเล่นเงี้ยก็ก็เล่นได้นะถ้าแบบคุณไม่ได้เล่นท่าแบบ ออลลี่ หรือว่าอะไรเงี้ยเล่นแค่ถ่ายเฉยๆอะผมว่ามันโอเคครับแต่ว่าถ้าเล่นถ่ายเฉยๆมันก็ไม่มันใช่ไหมสเก็ตบอร์ดอันนั้นก็เป็นข้อเสียของสเก็ตบอร์ดอันนั้นนะครับแบบส่วนเรื่อง deck deck ก็คือ บอร์ดนะครับตัวบอร์ดตัวบอร์ดคือมันจะเป็นเหมือนแบบไม้อัดธรรมดาเลยจริงๆที่แบบผมใช้แบบผมรู้สึกมามันค่อนข้างที่จะเบาที่แรกผมคิดว่าสเก็ตบอร์ดดีๆคือไม้ต้องเบาแบบเป็นพวกไม้อัดแต่ตามจริงไม่ใช่มันคือพวกต้องเป็นพวกไม้โอ๊กนะเพราะว่ามันรับแรงกระแทกได้เยอะมันแบบมีการกระจายแรงดีค่อนข้างดีนะมันก็เลยแบบจะไม่ได้หักง่ายเหมือนพวกแบบไม้อัดไม้อัดคือลงไปแล้วกลึกหักเลย <laughs> ใช่มันหักง่ายมากจริงๆนะแบบถ้าเกิดว่าใครแบบสงสัยก็ไปดูแบบตามต่างประเทศได้พวกแบบสเก็ตบอร์ดราคาสิบดอลหรือในเมืองไทยเอ่อสเก็ตบอร์ดราคาหลักห้าร้อยอะไรเงี้ยนะครับผมก็สำหรับใครที่แบบจะเริ่มเล่นจริงๆนะผมแนะนำเป็นราคาประมาณ พันสองร้อย ดีกว่าแต่เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงว่าซื้อมาจากที่ไหนอะไรไงเรามาพูดถึงเอ่อสเก็ตบอร์ดที่แบบค่อนข้างมีราคานิดนึงนะอย่างตัวผมเองก็เนี่ยครับผมอันนี้เซตนี้ผมซื้อมาประมาณ สี่พันหกร้อย นะฮะเนี่ยอันนี้คือมันเป็นไม้โอ๊คครับผมแล้วก็แบบพวกแบบ truck ก็เป็น truck แบบอย่างเงี้ยเห็นไหมผมไม่รู้อะแต่ว่ามันเป็น truck แบบมันเป็น truck มียี่ห้อนะครับผมก็คือแบบมันเป็นของของดีอะก็เล่นได้ระดับหนึ่งนะครับผมก็คือซื้อไปก็พร้อมเล่นได้เลยก็อันนี้มีช่องทางอยู่ที่เพจ ดี แปดแปด ผมเคยลงไว้ในคลิปไหนเนี่ยแหละไปไปหาดูกันนะครับก็คือเซตเนี้ยประมาณ สี่พันหกร้อย ซื้อเล่นได้เลยแต่สำหรับใครที่งบไม่ถึงจริงๆนะเพราะว่าเล่นสเก็ตบอร์ดเนี่ยเอาจริงมันอันตรายมากคือเราไม่ได้ซื้อแค่สเก็ตบอร์ดเราต้องซื้อพวกแบบสนับมือสนับหมวกเอ้ยไม่ใช่สนับหมวกดิหมวกกันน็อกนะครับผมแล้วก็แบบสนับเข่าอะไรอีกเยอะแยะนะครับซึ่งถ้าเกิดเล่นอย่างนั้นอ่ะมันปลอดภัยแล้วผมแนะนำให้เล่นแบบนั้นนะครับผมอย่าเล่นแบบตัวเปล่านะมันมันดูเท่ก็จริงแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับสำหรับมือใหม่นะส่วนเรื่องสเก็ตบอร์ดแบบซื้อจากที่ไหนผมแนะนำให้ซื้อที่ Decathlon ครับผม Decathlon รู้สึกว่าจะมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่หลัก พันสองร้อย ไปจนถึง สองพันแปดร้อย สองพันเจ็ดร้อย เลยนะแล้วก็มีพวกรองเท้าสเก็ตอยู่ที่นั่นที่ Decathlon พร้อมเลยครับผมไปโซนที่แบบมันมีแบบโซนสเก็ตอ่ะจะเป็นแบบโรลเลอร์สเก็ตเอ่อ surfskate แล้วก็สเก็ตบอร์ดนะครับผมไม่รู้ว่าช่วงนี้แบบจะหาซื้อได้หรือเปล่านะแต่ว่าลองไปดูที่ Decathlon ดูครับผมส่วนในเรื่องไม้เรื่องอะไรผมเห็นน้องหลายคนที่เล่นในลานสเก็ตซื้อจาก Decathlon เยอะมากแล้วก็ผมลองเล่นดูแล้วก็คุณภาพก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมก็คือแบบเล่นท่าแบบพวก basic ออลลี่ พวกอะไรก็โอเคเหมือนแบบบอร์ดบอร์ดอย่างนี้เลยนะแบบบอร์ดแบบบอร์ดดีๆมันก็คือบอร์ดดีๆอันนึงเลยจริงๆนะครับแบบถ้าใครอ่ะถ้าใครแบบไม่เชื่อผมนะไม่เชื่อลองซื้อแบบบอร์ดราคาห้าร้อยมาแล้วแบบเอามาเปรียบเทียบกับบอร์ดที่คุณแบบซื้อมาราคาหลักพันอ่ะมันจะแตกต่างกันมากเลยจริงๆแต่ผมแนะนำอย่าทดลองฮะเชื่อผมดีกว่าทดลองไปก็เปลืองตังค์ครับจริงๆ <laughs> ยิ่งช่วงนี้ด้วยนะฮะอันนั้นแหละครับผมก็แนะนำให้เป็นแบบสเก็ตบอร์ดที่ Decathlon หรือว่าอันนี้ผมไม่รู้นะแล้วก็มีอีกที่หนึ่งเอออีกที่หนึ่งคือ S Project คนซื้อ S Project ก็เยอะนะครับผม S Project ก็ดีเพราะว่าเคยลองเล่นของแบบน้องๆในสนามแบบขอลองแบบลองสเก็ตบอร์ดหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับก็ดีแล้วก็ราคาไม่แรงด้วยเขาไม่ได้จ่ายนะโปรโมทให้ฟรีแต่ถ้าแบบพี่มีแบบ gadget เจ๋งๆเกี่ยวกับสเก็ตบอร์ดก็ส่งมาให้ผมได้นะครับผมผมรับรีวิวนะฮะร้านไหนก็ได้ครับอ่าที่ผมรู้คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมพวกแบบร้านสเก็ตพวกอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือน S Project จุดเด่นของเขาคือเขาค่อนข้างที่จะ entertain ลูกค้าแล้วก็เอาใจใส่ลูกค้ามากๆแล้วก็เรียกว่ายังไงลวดลวดลายคือคือมันมันทันสมัยดีฮะย้ำอีกครั้งเขาไม่ได้จ่ายแล้วก็ท้ายคลิปนี้คือท้ายคลิปนี้จะไม่เกี่ยวกับเรื่องราคานะเกี่ยวกับเรื่องของเออประเภทของคนเล่นนะถ้าใครที่แบบคิดจะเล่นไถเฉยๆผมแนะนำเป็น surfskate ดีกว่า surfskate ตอนนี้มาแรงมากจริงๆมาแรงมากส่วน surfskate เนี่ยผมไม่ค่อยรู้สเปคเพื่อนๆต้องลองไปศึกษาดูนะครับผมหรือว่าใครต้องการรู้เรื่องของสเปค surfskate คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลแล้วจะเอามาพูดให้นะคือใครที่แบบสำหรับใครที่ต้องการไถ เฉยๆแบบชิลๆเอา feel กินลมชมวิวก็เป็น surfskate ดีกว่าครับใครที่แบบชอบแบบ extreme ผาดโผนอาจจะมีเจ็บตัวนิดหน่อยก็คือเป็นสเก็ตบอร์ดครับสเก็ตบอร์ดนี่คือแบบบอกเลยว่า hardcore มาก <laughs> แล้วก็ longboard จะเป็นเรื่องของผมไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะแต่คนเล่นก็มีอยู่ครับมีน้อยมากในลานสเก็ตนะฮะเออผมไม่แน่ใจว่า longboard นี่คือมันเล่นยังไงแต่ที่เห็นมาก็คือมันเป็นเล่นท่าแบบโยนขึ้นจับมือเหวี่ยงลงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะเป็นแบบเออสไตล์แบบเออ street street หน่อยแล้วล้อมันจะใหญ่มันจะแบบวิ่งตามพื้นถนนขรุขระได้ดีแล้วมันมีอะไรอีกนะที่ต้องพูด <laughs> อ๋อแล้วก็บางทีคือราคาถ้าแบบใครจะซื้อแบบที่ไม่ใช่ที่ดีแคทลอนอะแบบที่ผมซื้อก็คือเป็นแบบมันเหมือนเป็นแบบแยกประกอบนะน่าจะนะครับน่าจะส่วนใหญ่สเก็ตบอร์ดก็น่าจะแยกประกอบอยู่แล้วนะ <laughs> เออก็แบบมันอาจจะแบบลดต้นทุนบางอย่างได้แบบพวกลูกปงลูกปืนล้อ truck deck deck ก็คือบอร์ดนะครับแบบคือลองหาหาดูนะครับแบบตามจริง deck ราคาแบบหลักพันก็มีนะแบบ หนึ่งพัน บาทก็มีที่เป็นไม้โอ๊กเลยอ่ะแบบเป็นไม้โอ๊กแต่ไม่มีลวดลายคือเป็นไม้เฉยๆไม่ได้มี grip tape แต่เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆจะประกอบนะผมสเก็ตบอร์ดจะมีอยู่หลักๆก็คือล้อลูกปืน truck แล้วก็ deck แล้วก็กระดาษทรายหรือ grip tape นะครับผมแค่นั้นเพื่อนๆก็ออกไปลุยได้แล้วฮะแล้วความแตกต่างระหว่างแบบใส่ grip tape กับไม่ใส่ grip tape เป็นยังไงนะครับผมก็คือบอกเลยว่าใส่ grip tape ดีกว่า <laughs> ผมเคยลองแล้วหน้าคว่ำขมำมาแล้วทีหนึ่งนะฮะก็คือแบบ grip tape มันจะช่วยแบบในการแบบล็อกเท้าเรานะแบบไม่ให้เราดิ้นออกจากบอร์ดได้อะไรเงี้ยแต่ระวังเรื่องของแบบถ้าเกิดเราล้มแล้วแบบไปขูดกับ grip tape นะบอกเลยว่า แสบ <laughs> อ่ะก็ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงก็แบบพิมพ์ถามผมได้เลยนะเดี๋ยวผมจะลองไปหาข้อมูลมานะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าอันเนี้ยผมแบบให้ข้อมูลอะไรผิดไปก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับผมแบบบางทีผมไม่ได้รู้เยอะเนาะผมก็เป็นแบบแค่คนหนึ่งที่แบบมาเล่นไม่ได้ศึกษาสเก็ตขนาดนั้นแบบไม่ใช่โปรสเก็ตนะครับผมผมแค่เป็นคนหนึ่งที่เล่นสเก็ตบอร์ดเฉยๆฮะเป็นหนึ่งคนที่เล่นสเก็ตบอร์ดแล้วก็แล้วก็ผมจะชี้ลายแทงที่แบบใครอยู่ชลบุรีอยู่พัทยานะครับผมว่าเล่นสเก็ตบอร์ดกันที่ไหนนะคะและสำหรับคนที่แบบอยู่ชลบุรีพัทยาแบบหาที่เล่นที่ไหนผมจะชี้ลายแทงให้นะก็คือมีที่ Wisdom Wisdom นี่น่าจะศรีราชาแล้วก็มีเกาะลอยเกาะลอยนี่ค่อนข้างเล็กนิดนึงนะฮะแล้วก็มีที่ดักสแควร์ถ้าเกิดว่ามีมากกว่านี้เดี๋ยวผมจะมาบอกอ๋อมันมีไอ้นี่ด้วยมีเทอร์มินอลแล้วก็เซ็นทรัลบีชใช่ใช่เซ็นทรัลบีช <laughs> อ่าเซ็นทรัลบีชก็มีนะครับผมส่วนสาย surfskate จะมีอยู่ที่เซ็นทรัลมารีนาของพัทยานะครับก็ถ้าแบบใครอยู่ในละแวกพัทยาแล้วแบบมาเจอผมก็ทักได้ว่าแบบเอ้ยพี่ไงที่ออลลี่บอร์ดหักอะ <laughs> มีคนทักผมมีเยอะมากเลยแล้วก็สำหรับใครที่แบบสงสัยเรื่องของสเก็ตบอร์ดเพิ่มเติมที่ผมพอจะรู้สามารถเอ่อ inbox Facebook มาได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ที่ด้านล่างนะใครที่แบบสงสัยอะไรแบบอยากสอบถามส่วนตัวทักมาได้เลยครับผมผมเต็มใจตอบฮะแล้วถ้าถามว่าเรื่อง safety เนี่ยสำคัญไหมผมบอกตั้งแต่กลางๆคลิปว่าควรจะมี safety นะครับผมเพราะว่าเล่นสเก็ตเนี่ยมี safety มันดีมากจริงๆมันมันช่วยเยอะเลยสำหรับบางคนที่รู้สึกว่ามันเกะกะเหมือนผมนะผมก็เป็นคนที่ใส่แล้วรู้สึกว่าเกะกะแต่ถ้าเกิดว่า เราลองลองใส่เนี่ยคือคือมันคุ้มคือมันคุ้มกว่าการที่เราต้องแบบไปนั่งผ่าตัดหรือว่าใส่เฝือกแล้วเล่นสเก็ตบอร์ดไม่ได้เป็นปีๆเลยนะครับแนะนำในยุคสมัยนี้คือมันมี safety ให้ใส่ก็ใส่เล่นไปก่อนรู้สึกว่าตัวเอง pro แล้วค่อยถอดครับแต่ถ้าถามว่าส่วนไหนสำคัญสุดผมแนะนำเป็นเออหมวกหมวกดีกว่านะหมวกกันน็อกอ่ะก็คือแบบมันจะกันกระแทกอ่ะก็ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรก็เหมือนเดิมอะพูดเหมือนเดิมก็คือแบบคือคืออยากให้ข้อมูลจริงๆเท่าที่แบบผมรู้ผมแบบอยากให้ทุกคนเล่นอย่างถูกต้องและปลอดภัยนะครับผมแล้วยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงโควิดอะเนาะก็แบบในในประเทศเราก็แบบโควิดค่อนข้างระบาดก็แบบบางคนก็อาจจะเล่นอยู่ในพื้นที่บ้านของตัวเองอะไรอย่างนี้นะครับแบบเล่นแก้เบื่ออะไรเงี้ยอ่ะอ่ะโอเคก็ให้ข้อมูลประมาณนี้ดีกว่าอ่ะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบายฟิว